ท่านประธานคะ ดิฉันเรียกร้องให้ปล่อยบุ้งเนติพร ปล่อยใบปอณัชนิต และนักต่อสู้ทางการเมืองทุกคน เพื่อคืนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คืนความยุติธรรมให้กับประชาชน และคืนความยุติธรรมให้กับสังคมนี้โดยด่วนที่สุดค่ะ และด้วยเหตุผลที่ดิฉันได้กล่าวมาทั้งหมด ดิฉันไม่สามารถฝากอนาคตของประชาชนเยาวชนคนหนุ่มสาวในประเทศนี้ ไว้ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต่อไปได้ และดิฉันไม่อาจไว้วางใจให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้ดำรงตำแหน่งต่อไป แม้อีกเพียงเสี้ยววินาทีเดียว และดิฉันจะขอเชิญชวนเพื่อนสมาชิกผู้แทนราษฎรในสภาแห่งนี้ค่ะ ร่วมกันยืนตรงอย่างทนงองอาจ ทำหน้าที่ผู้แทนที่มีกระดูกสันหลัง ช่วยกันปลดล็อกชนวนระเบิดจากระบอบที่พลเอกประยุทธ์สร้างขึ้นมา ด้วยการเริ่มต้นเอาพลเอกประยุทธ์ออกไปค่ะ และนี่คือภารกิจสำคัญทางประวัติศาสตร์ของพวกเรา ทุกท่านที่เป็นผู้แทนที่มาจากพี่น้องประชาชน ร่วมกันรับฟังเสียงของพี่น้องประชาชนด้วยกันค่ะ และท่านประธานคะ หลังจากที่พลเอกประยุทธ์พ้นอำนาจไปแล้วนะคะ ดิฉันขอเรียกร้องให้มีการคืนความยุติธรรม ให้แก่ประชาชนทุกคน ที่ถูกดำเนินคดีทางการเมือง นับตั้งแต่รัฐประหารปี ห้าเจ็ด ด้วยกระบวนการที่ไม่ชอบธรรมของพลเอกประยุทธ์เป็นต้นมา ท่านประธานคะ ไม่ควรมีใครที่ต้องถูกคุมขัง ไม่ควรมีใครต้องตายหรือย้ายประเทศ เพียงเพราะเขาแสดงความคิดเห็นทางการเมือง หรือแสดงออกที่แตกต่างจากท่านผู้นำ หรือเพียงเพราะพวกเขาต้องการต่อต้านอำนาจที่ไม่ชอบธรรมที่มาจากการทำรัฐประหาร เพื่อล้มล้างการปกครองค่ะ และนั่นนะคะ คือก้าวแรกและก้าวปกติ คืนความปกตินี้ให้สังคมไทย ให้ประชาชนยังเชื่อมั่น ว่าพวกเรายังสามารถจะอยู่ในสังคมนี้ร่วมกันได้ ไม่ว่าใครจะมีความคิด ความเชื่อ และความฝันที่แตกต่างกันอย่างไรก็ตาม ขอบคุณค่ะท่านประธาน
ขอสวัสดีนะครับทุกท่าน อี พี นี้ จะมาพูดถึง เจ๊ของผมคนนี้ที่เธอสร้าง ความประทับใจให้กับผู้คนให้กับประชาชนแล้วก็คนดูการอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้ ส่วนผลของการอภิปรายนี่หลายคนก็คงจะทราบกันดีก็ไม่ต้องไปพูดถึงเนาะเพราะยังไงมันก็ออกมาอีรอบนี้อยู่แล้วจ้าพระคุณแต่สิ่งที่ผู้คนเขาประทับใจนั่นก็คือการที่เจ๊ของผมคนนี้เนี่ยเธอได้ชูภาพของบุ้งแล้วก็ใบปอขึ้นในรัฐสภาแล้วก็พูดจาถึงความอยุติธรรมที่ ทั้งสองคนได้รับอยู่ตอนนี้ถึงแม้เวลาแต่ละวินาทีมันคือชีวิตมันคือลมหายใจของทั้งสองคนก็ตามแต่บุ้งแล้วก็ใบปอ ยังคงได้รับความอยุติธรรม ยังคงไม่ได้รับความเป็นธรรมให้ประกันตัวออกมารวมถึงเพื่อนพ้องน้องพี่อีกหลายชีวิตอีกหลายคดีอีกหลายคนอีกหลายมาตรารวมถึงหนึ่งหนึ่งสองที่ ยังไม่ได้รับความเป็นธรรม ให้ประกันตัวออกมายังคงถูกจับกุมคุมขังอยู่ในเรือนจำ จนถึงตอนนี้ ยิ่งภาพที่ ก้าวไกล รวมน้ำหนึ่งใจเป็นอันเดียวกัน รวมสามัคคีเป็นพลังแล้วก็ลุกขึ้นชูภาพ ของบุ้งใบปอ โดยพร้อมเพรียงกันบอกได้คำเดียวเลยว่า คนที่ได้เห็นภาพนี้ เขา ประทับใจ แล้วก็ ตื้นตันใจ ที่ ตัวแทนที่พวกเขาเลือกเข้ามา อยู่ในสภา ยืนอยู่เคียงข้างพวกเขาทุกวินาทีไม่เคยคิดคด ทรยศแล้วก็เนรคุณเหมือน อีกหลายๆคน อีกหลายๆสสอีกหลายๆพรรคที่คิดคดทรยศเนรคุณอยากจะกินแต่กล้วย เจ๊ของผมคนนี้ เขาก็คือ เบญจาที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับมาลีฮอนน่า เพราะคาดว่าน่าจะคนละแสงจันทร์ มาลีฮอนน่าเนี่ยเขาแสงจันทร์กระจ่างส่วนเจ๊ของผมคนนี้ เขาก็คือ เบญจาแสงจันทร์หนึ่งในสสของพรรคก้าวไกล ที่ได้สร้างความประทับใจ ให้กับผู้คนในครั้งนี้ นอกจากการอภิปรายที่สร้างความประทับใจในสภาแล้ว เจ๊เบญจาเนี่ย พออยู่นอกสภา แกก็ ยังคง คิดถึง ยังคงพูดถึง น้องๆเพื่อนพ้องน้องพี่ที่ถูกจับคุมคุมขังที่ถูกดำเนินคดี ที่ อยู่ในเรือนจำจนถึงตอนนี้ เพราะ ที่หน้าเฟซของเธอเนี่ยเธอก็ได้โพสต์ ภาพ ทุกคนที่ถูกดำเนินคดี จนถึงตอนนี้ เราไปดูที่หน้า Facebook ของเธอกันเลยปะ คำอภิปรายที่เจ๊เบญจาของผมได้พูดไว้ในรัฐสภาเนี่ย หลายคนก็คงจะได้ยินได้ฟังกันมากันแล้วใช่ปะ แต่ว่าหมอกจะขออนุญาตพูดให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง เพื่อบางคนที่ยังไม่ได้ยินได้ฟังสิ่งที่เจ๊เบญจาแกอภิปรายไว้ในรัฐสภา เจ๊แกบอกว่า ข้าแต่ประธานที่ไม่น่าเคารพ แล้วไม่ใช่ประธานธรรมดาด้วยนะคุณเขาเป็นถึงสหายแสง แสงนี่ก็ไม่ใช่แสงลิบหลีธรรมดาด้วยเป็นถึงแสงจันทร์กระจ่างส่องนำทางรัฐสภา เห็นกล้วยที่ปามี่เขาเขวี้ยงมา นับตั้งแต่การรัฐประหารในปีห้าเจ็ดคสช.ซึ่งย่อมาจากควายสัตว์ชาติหมา ไม่หยาบนะคุณเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยหมาบางตัวเขาพัฒนาก้าวหน้าบางตัวเนี่ย ก้าวหน้าขึ้นมาถึงขั้น เลื่อนมาเป็นนายพลก็มี ลุงสมรักของผมเนี่ยซึ่งเป็นอดีตถึงนักชกเหรียญทองโอลิมปิกคนแรกของไทย สร้างความภาคภูมิใจ ให้คนทั้งประเทศคุณรู้ไหมว่าลุงสมรักเนี่ยก้าวเข้ามารับราชการในตำแหน่งไหนเริ่มต้น นาวาตรี นาวาตรีส่วนหมาของคนดีเนี่ยวันๆไม่ทำอะไรนอกจากเห่า บักหอนโอ้ แล้วก็วิ่งไปวิ่งมาปรากฏว่าก้าวหน้าขึ้นมาเป็นนายพล อายมาไหมล่ะคุณ แล้วคุณเชื่อไหมบางวันเนี่ยหมาวิ่งผ่านไปผ่านมาผ่านหน้าผมตกใจบางขั้นถึงความถึงยืนทำความเคารพมันก็มี หวัดดีครับคุณหมา และลุงตู่ได้ทำลายทั้งระบบกฎหมายปกติระบบนิติรัฐแล้วสถาปนาระบบกฎหมาย เพราะว่าเดี๋ยวนี้มีหมาเป็นนายพลแล้วไง ระบบกฎหมาย ชุดใหม่ขึ้นมาแทนโดยมักอ้างกฎหมาย เพื่อดำเนินคดีกับประชาชนกลายเป็นการปกครองแบบ โรแอลโล ผ่านกฎหมายที่เขียนขึ้นเองในรูปแบบประกาศคำสั่งของควายสัตว์ชาติหมา และการใช้กฎหมาย ความมั่นคงต่างๆทั้งมหนึ่งหกยุยงปลุกปั่นและมหนึ่งสองหมิ่นประมาท สถาบันแบบบิดผัน มาใช้ดำเนินคดีกับประชาชนที่ต่อต้านการรัฐประหารควบคุมตัวในค่ายทหารและดำเนินคดีในศาลทหาร จากรายงานของศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนจะพบว่าภายใต้ รัฐบาลควายสัตว์ชาติหมา มีพลเรือนถูกดำเนินคดีในศาลทหารอย่างน้อย สองพันสี่ร้อยแปด คน สองพันสี่ร้อยแปด คนเลยคุณ และมีผู้ถูกดำเนินคดีจากประกาศคำสั่งควายสัตว์ชาติหมาเนี่ยอย่างน้อย สี่ร้อยยี่สิบแปด คน หกสิบเจ็ด คดี มีผู้ถูกดำเนินคดีตามพรบคอมพิวเตอร์อย่างน้อย หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คน หนึ่งร้อยสิบห้า คดี มีผู้ถูกดำเนินคดี จากมหนึ่งหนึ่งหกอย่างน้อย หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คน ห้าสิบ คดี และมีผู้ถูกดำเนินคดีตามมหนึ่งหนึ่งสองอย่างน้อย หนึ่งร้อยหกสิบเก้า คน จากเอกสาร หมายจสิบสี่ที่ฝ่ายกฎหมาย ของควายสัตว์ชาติหมาเนี่ย ส่งไปให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อแกนนำผู้ชุมนุมคนอยากเลือกตั้งที่แนะนำแนะนำให้พนักงานสอบสวนตีควาย ตีควายว่าการชุมนุมของประชาชนเป็นความผิดตามมหนึ่งหนึ่งหกและยังให้ใช้ปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารใส่ร้ายแกนนำการชุมนุมและให้ดำเนินคดีโดยผู้ถูกกล่าวหาได้รับความยากลำบากบางคนอยู่ต่างจังหวัดก็ต้องหาค่ารถคารา ในการวิ่งเข้ามาที่ศาล เป็นหลักฐานที่บ่งชี้อย่างชัดเจนว่าการดำเนินคดีการเมืองทั้งหมดในยุคควายสัตว์ชาติหมาเนี่ย เป็นคดีนโยบาย แม้ว่าหลังจากปีหกหนึ่งจะมีการเลือกตั้งที่ทำให้สถานการณ์เนี่ยเบาบางลงแล้ว แต่จากกระแสการชุมนุมที่ต่อต้านรัฐบวมที่ได้ฟื้นตัวกลับขึ้นมาอีกครั้งในปีหกสามจึงเกิดการดำเนินคดีการเมืองและการใช้กระบวนการ ยุติธรรมอย่างบิดเบือนตามนโยบายสมัยควายสัตว์ชาติหมา อย่างรุนแรงกว้างขวางและสร้างความเสียหายร้ายแรงมากกว่าเดิมอย่างมาก โดยเฉพาะ การนำม หนึ่งหนึ่งสอง กลับมาใช้อีกครั้งในลักษณะของคดีนโยบายมาดำเนินคดีกับแกนนำการชุมนุมหลายคนมีการฟ้อง ในต่างจังหวัด ทำให้ผู้ต้องหาต้องสู้คดีด้วยความยากลำบากมีการรื้อฟื้นคดีย้อนหลังกลับไปหลายปีและยังมีการดำเนินคดีไม่เว้นแม้แต่กับเยาวชนอายุไม่ถึง สิบแปด ปี หรือเพียง การแสดงออกอย่างการแต่งชุดครอปท็อปเป็นต้น ขณะเดียวกันผู้ถูกกล่าวหาด้วยคดีนโยบายตามม หนึ่งสอง ยังไม่ได้รับการอนุญาตให้ประกันตัวทั้งที่พฤติการเป็นเพียงการแสดงออกทางการเมือง หรือเป็นการแสดงความคิดเห็นโดยสันติที่ไม่ใช่สอนเพชรสอนสุพรรณ ไม่มีพฤติการจะหลบหนีไม่มีพฤติการที่จะเข้าไป ยุ่งเหยิงกับ พยานหลักฐาน จนผู้ต้องหาหลายคนอดอาหารประท้วง มีการให้ประกันตัวด้วยเงื่อนไขที่มุ่งริดรอนเสรีภาพเรียกได้ว่าเป็นการบีบให้หมอบกราบแล้วค่อยคลายซึ่งในระยะหลังการดำเนินคดีโดยไม่ได้การประกันตัวในลักษณะนี้ยังได้ลามไปถึงคดีอื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหาซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาเหล่านี้ไปเรียนบาลีตอนไหน ถึงได้กลายมาเป็นพระมหาได้ อีกด้วย ทำให้หลายคดีการเมืองที่เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลมีจำนวนสูงมากอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนปัจจุบันมีผู้ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำจากการแสดงออกทางการเมืองโดยไม่ได้รับการประกันตัวอย่างน้อยสามสิบคนจากวันที่สิบแปดเดือนกรกฎาคมกรกฎาคม จนวันถึงจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน หกห้า มีผู้ถูกดำเนินคดีจากสถานการณ์การชุมนุมและการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองไปแล้วอย่างน้อย หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง คน หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง คนเลยคุณ โดยเป็นเยาวชนที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีจำนวน สองร้อยแปดสิบสอง ราย มีผู้ถูกดำเนินคดีม หนึ่งหนึ่งสอง มากกว่า สองร้อย คน การบิดเบือนกฎหมาย ท่านประธานที่ไม่น่าเคารพ การบิดเบือนกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมเพื่อค้ำจุนและรักษาอำนาจทางการเมืองอย่างมีระบบแบบแผนและกลายเป็นยุทธศาสตร์ของรัฐบวมที่ไม่เพียงแต่จะเป็นการละเมิดสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชนแต่ยังนำมาซึ่งวิกฤตของสถาบันตุลาคมซึ่งไม่เกี่ยวกับสถาบันตุลาคาร กูรอดตัวไปแล้ว และสถาบันทางการเมืองอื่นๆที่เกี่ยวข้องทั้งหมดด้วย ด้วยเหตุผลทั้งหมดที่กล่าวมาจึงต้องมีการคืนความยุติธรรมให้แก่ประชาชนทุกคนที่ถูกดำเนินคดีทางการเมืองตั้งแต่ รัฐประหารปี ห้าเจ็ด คืน ความปกติให้สังคมไทยให้ทุกคนสามารถอยู่ร่วมกันได้ในสังคมไม่ว่า <coughs> ไม่ว่าจะมีความคิด ความ เชื่อและความฝันที่แตกต่างกันอย่างไรก็ตาม ยกเว้นกูกูไม่อยู่ร่วมกับไอ้พวกนี้ ลุงตู่ ทำให้ประเทศนี้ไม่มีนิติรัฐทำให้สถาบันตุลาคมซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับสถาบันตุลาการ เสื่อมอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนไม่ได้รับการยอมรับและ ได้รับการต่อต้านมากที่สุดในประวัติศาสตร์และเพื่อปลดล็อก ชนวน และเพื่อปลดล็อกชนวน ความมุนอุ้ยปุ้ย ความมุนเอเล่ ภาษาลาวส่วนบ้านเราก็คือชนวนระเบิด ที่ลุงตู่สร้างขึ้นมาเราต้องเริ่มต้นด้วยการเอาลุงตู่ ออกไปเปลี่ยนขั้วเป็นรัฐบาลประชาธิปไตยรับฟังเสียงของทุกคนและนิรโทษกรรมทางการเมืองให้กับนักโทษและนักต่อสู้ทางความคิดทุกคน หลังการอภิปรายจบลงไปแล้วทุกคนได้รู้ผลโหวต ครั้งนี้ เจ๊เบญจาของผมเธอก็ออกมาขอโทษทุกคนทันทีเลยบอกว่า ตลอดแปดปีที่ผ่านมานับเป็นเวลาเกือบหนึ่งทศวรรษที่สูญหายที่ปล่อยให้ระบอบบักตูบ ปกครองมาแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ทำให้ความขัดแย้งแตกแยกในสังคมเนี่ยร้าวลึกรุนแรงมากยิ่งขึ้นกว่ายุคไหน เจ๊ก็ต้องเข้าใจว่าไม่ใช่แค่กลุ่มของบักตูบ กลุ่มเดียว เท่านั้นมันยังมีกลุ่มคนหลายๆกลุ่ม ที่ ได้ประโยชน์ จากความขัดแย้งจากความแตกแยกไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียง เงินทองหรือว่าตำแหน่งหน้าที่การงาน ไม่ว่าจะเป็น อานนท์แสนเน่า หรือว่าบักจอมในละคนอย่างแรมโบ้อินุย หรือแม้แต่เพจ ไอ โอ คนดีทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นไทยรักษานักเรียนดีหรือแมลงตาบอด กระทั่ง อย่างสปปสหรือสชอ เจ๊ไม่รู้หรอว่าในขณะที่เจ๊เนี่ยอภิปราย ให้ยกเลิก หนึ่งหนึ่งสอง อยู่ในสภานั้น กลุ่มคนเหล่านี้ เขาก็ไปยื่น ถอนประกัน เจ๊เขียวกิโยติน ออกมา สิ่งที่ผมแปลกใจก็คือว่าทำไมพวกคุณถึงปล่อยให้พวกคนเหล่านี้ลอยหน้าลอยตาแล้วก็ลอยนวล ไปแจ้งความหนึ่งหนึ่งสองใครก็ได้ ไปถอนประกันใครก็ได้ทั้งที่ไอ้พวกคนเหล่านี้ก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วที่สำคัญก็เป็นคนธรรมดาอย่างเราๆอย่างพวกคุณนี่นี่คือสิ่งที่ผม ไม่เข้าใจ บ้านเมืองบอบช้ำข้าวยากหมากแพงผู้คนสิ้นหวังด้วยวิกฤตที่เราไม่เคยเจอมาก่อนเกิดวิกฤตของสถาบัน ตุลาคมที่ไม่เกี่ยวข้องกับตุลาการ หลอดตัวแล้ว และสถาบันทางการเมืองอื่นๆที่มีแนวโน้มว่าวิกฤตนี้จะกลายเป็นวิกฤตทางโครงสร้างทางการเมืองที่รอวันพังทลายพังเมื่อไหร่เสร็จกู เป็น เหตุมุนเอเล่ มุนอุ้ยปุ้ย ภาษาลาวส่วนบรรเทาก็คือระเบิด เวลาที่รอวันระเบิดขึ้นมาในอนาคตอันใกล้นี้อีกด้วย พรรคก้าวไกลต้องกล่าวขอโทษประชาชนถึงแม้ว่าวันนี้เราจะยังไม่ประสบความสำเร็จในการปลดล็อกชนวนเอาอีกแล้ว ชนวนเหตุมุนเอเล่ มุนอุยปุยภาษาลาว ส่วนบ้านเฮาก็คือชนวนระเบิด บางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมหมอกต้องอ้อมไปอ้อมมาไม่พูดตรงๆเลยล่ะคุณก็ต้องเข้าใจว่า YouTube เนี่ยเขาก็มีกฎของชุมชนที่ไม่ให้พูดคำพูดที่ดูรุนแรงเพราะฉะนั้นผมก็เลยเปลี่ยนจากชนวนระเบิดให้มันซอฟลงมากลายเป็น มุนเอเล่มุนอุยปุย แต่เราจะทำงานหนักต่อไปและจะเป็นที่พึ่งที่หวังของพี่น้องประชาชนทุกคนรวมถึงคนตัวเล็กตัวน้อยในประเทศนี้ เดินหน้าทำงานหนักต่อไปค่ะ โลกหมุนไปข้างหน้าไม่มีใครหยุดสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงที่พัดพาให้ฤดูกาลใหม่มาถึงได้ยกเว้นน้ำท่วม มาร่วมกันเรียกหาสังคมที่ดีกว่าสังคมที่เสมอภาคก้าวหน้าเท่าเทียม สู้ ไปด้วยกันต่อค่ะเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ให้อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนอย่างแท้จริงเสียที คุณรู้ไหม นอกจากเจ๊เบญจพร เธอออกมาขอโทษแล้วสิ่งที่ทำให้ผู้คนเนี่ย ยิ่งประทับใจในตัวของเจ๊ มากยิ่งขึ้นไปอีกนั่นก็คือ การที่เจ๊เบญจพรของผมคนนี้เนี่ยเธอให้ความสำคัญกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้ด้วยการโพสต์ภาพของผู้คนที่ถูกจับกุมคุมขังอยู่ในเรือนจำทั้งหมด ทั้งหมดขึ้นมาพร้อมกับการตั้งคำถาม คำถามว่า ผู้ต้องขังคดีการเมืองถูกขัง ถูกขังกี่วันแล้ว ดิฉันยังยืนยันว่าจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้ไม่ใช่แค่ทวง สิทธิ์ ในการประกันตัวให้กับบุ้งใบปอเท่านั้น แต่เรายังต้องทวงคืนสิทธิการประกันตัวให้กับนักต่อสู้ทางความคิด ทุกๆคน คืนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ความเป็นคนให้กับพวกเขา หยุดบิดเบือนกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมเพื่อค้ำจุนรักษาอำนาจทางการเมืองให้กับผู้นำได้แล้ว เป็นอย่างไรคุณ ฟังแล้ว ได้ยินแล้ว มีความรู้สึกว่าประทับใจ มีความรู้สึกว่าภูมิใจ ในตัวของสสคนนี้ที่เป็นตัวแทนของประชาชน ที่ผู้คนเลือกเขาเข้ามาแล้วเขาก็ได้ทำหน้าที่เป็นตัวแทน เป็นปากเป็นเสียง ให้กับผู้คนให้กับประชาชนอย่างสุดความสามารถ เพราะฉะนั้น อี พี นี้หากว่ามีคำพูดใดที่ ฟังดูแล้วไม่เหมาะสมก็ต้องกราบขออภัยทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดี มีความสุขในทุกๆวันแล้วไว้เจอกัน อี พี หน้า สวัสดีนะครับ